ปัจจุบันเทศบาลตำบลทับมา มีผู้สูงอายุ ผู้พิการจำนวน สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คนฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพได้อย่างเหมาะสม สาม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้ดียิ่งขึ้น ความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดระยอง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ผู้ช่วยเหลือดูแล
รู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มาร่วม พิธีเปิด อสส อสม กลุ่ม ซี จี ครับ วันนี้นั้นครับ ฟังจากคณะทำงานแล้วเนี่ยสุขภาพ ของเราในวันนี้เนี่ยนะครับ ขอฝากพวกเราว่า เรื่อง ให้ความรู้ มันเป็นเรื่องที่เรา จะต้องรู้นะครับ และเราเองนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยนะครับเราเดินทางดูแล แต่เราดูเป้าหมายที่มันคือความเจริญก้าวหน้าสังคมก่อน ผู้พิการเนี่ย พูดกันง่ายๆเลยมองว่า เก้าโมงครึ่งเนี่ยต้องขึ้นไปประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับเรื่องน้ำท่วม แต่เราก็อยากจะเจอพวกเราว่านี่เป้าหมายดีท่าน
ตากล้องพูดให้ชัดๆดังๆหน่อยเนาะ
อ่ะเชิญเลยครับ ก็เดี๋ยวให้แต่ละท่าน มากมายแล้วใช่ไหมครับเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ขึ้นไปปุ๊บก็จับกลุ่มเลยนะครับนะครับ แบ่งกลุ่ม นะน้องเจ แบ่งเป็นอีกกี่กลุ่ม อ่ะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะแต่ละกลุ่มก็จะได้โจทย์นะครับ แล้วเราก็